สวัสดีทุกคนนะคะ ถึงเวลาของ Material Farming ของคุณ Ruan Mei กันแล้วนะคะ ถึงตอนนี้เสียงของเราจะยังไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เราบอกทุกๆคนไว้แล้วว่าเราจะลงคลิป Material Farming คุณ Ruan Mei นะคะ ก็มาตามสัญญานะคะ มาฟาร์มของตามคลิปรอคุณ Ruan Mei กันได้เลยค่ะ คราวนี้นะคะ ถึงตาคุณ Ruan Mei แล้วนะคะ ตัว Limited ห้า ดาวประสานตัวแรกของเกม HONKAI STAR RAIL นะคะ มาเตรียมความพร้อมกันนะคะ ว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ในการอัพตัวละครคุณ Ruan Mei นะคะ เวล แปดสิบ เต็มกับอัพ Trace เต็มด้วยค่ะก็มาเริ่มกันที่ของ drop จาก monster นะคะ หาได้จากเซียนโจโลฟูนะคะ trace ก็จะเป็น trace ของสายประสานนะคะ บอสโลกก็จะเป็นบอสน้ำแข็งดั้งเดิมนะคะ ที่มีมาตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ส่วนบอสรายสัปดาห์นะคะ ก็จะเป็นบอสรายสัปดาห์ตัวใหม่นะคะ ที่จะเข้าใน patch หนึ่งจุดหก ค่ะ ก็ฟาร์มก่อนไม่ได้นะคะ หรือว่าใครจะไปฟาร์มของบอสตัวเก่าก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาผสานมาเป็นของบอสตัวใหม่ตอน patch หนึ่งจุดหก เข้าก็ได้ค่ะ แต่ว่าอัตราการผสานเนี่ยก็จะใช้เยอะหน่อยนะคะ ของบอสตัวเก่าก็จะใช้แลกถึง สองต่อหนึ่ง ของบอสใหม่เลยค่ะ ลูกแก้วใช้ แปด ลูกค่ะ เงินเครดิตนะคะใช้ สามล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เครดิตเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสมุดม่วงก็จะใช้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ เล่มค่ะ ต่อมานะคะเป็นอาวุธประจำตัว ห้า ดาวของคุณ Ruan Mei นะคะ อัพถึงเวล แปดสิบ ก็จะใช้ trace ของสายประสานอย่างเดียวกันกับการอัพตัวละครค่ะ แล้วก็ของ drop จาก monster ก็ใช้เหมือนกันนะคะ ส่วนเงินเครดิตใช้ แปดแสนแปดหมื่นสามพัน เครดิตค่ะ ใช้แบตเตอรี่ม่วงที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ม่วง อัพถึงเวล แปดสิบ นะคะ ต่อไปเป็น Xueyi ตัวละคร สี่ ดาวนะคะ ก็ใช้ของตามภาพเลยนะคะ อัพถึงเวล แปดสิบ และ trace เต็มด้วยค่ะ จำนวนของอัพก็จะใช้น้อยกว่าตัวละคร ห้า ดาวนะคะ แต่สมุดม่วงใช้ สองร้อยเก้าสิบ เล่ม เท่ากันกับการอัพตัวละคร ห้า ดาวค่ะ ข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงมาจาก HoYoWiki นะคะ star rail station dot com แล้วก็ เอช เอส อาร์ ดอท ฮันนี่ฮันเตอร์เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ก่อนจะจากลากันไปนะคะ ข่าวดีสำหรับผู้บุกเบิกทุกๆคนเลยนะคะ ทางเกม HONKAI STAR RAIL จะแจกตัวละคร ห้า ดาวหน้าตู้อย่าง ด็อกเตอร์ Ratio ฟรีนะคะ ย้ำว่าฟรีค่ะ เกมจะแจกให้เราผ่านกล่องจดหมายนะคะ กดรับได้ตอน patch หนึ่งจุดหก ครึ่งหลังเข้าค่ะ แล้วจะหมดเขตกดรับในกล่องจดหมายตอน patch สองจุดหนึ่ง สิ้นสุดลงนะคะ เจอกันแน่นอนนะคะในคลิป Material Farming ของ ด็อกเตอร์ Ratio ค่ะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สิ้นปีแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ใครที่จะกดกาชาก็ขอให้ไม่เกลือกันนะคะ ยังไงก็ขอฝากช่องเราไว้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องเราได้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ช่องเรามี playlist ต่างๆแล้วเรียบร้อยนะคะ มีคอนเทนต์อื่นๆให้รับชมในช่อง playlist นะคะ ก็จะมี Material Farming มีกาชา แล้วก็ความสำเร็จลับค่ะ สามารถไปตามดูกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ